สวัสดีค่ะทุกคน ดิฉันชื่อจอย เป็นผู้บรรยายหลักสูตรนี้ คุณทราบหรือไม่ว่า AC Servo คืออะไร บางคนคงเคยได้ยินคำนี้มาก่อน แต่อาจไม่ค่อยแน่ใจว่าความหมายของคำนี้คืออะไร หรือบางคนก็อาจไม่เคยได้ยินคำนี้มาก่อนเลย AC Servo เป็นอุปกรณ์แบบพิเศษ ซึ่งในชีวิตประจำวันอาจไม่ค่อยมีโอกาสได้พบเห็น คำว่า Servo มาจากคำในภาษาลาตินว่า servus servus หมายถึงการปฏิบัติตามคำสั่งด้วยความซื่อสัตย์ รวดเร็ว ถูกต้องและแม่นยำ และในทำนองเดียวกัน Servo ก็คืออุปกรณ์ที่สามารถทำงานตามคำสั่งได้อย่างถูกต้องแม่นยำ Servo ใช้ในงานที่ต้องมีการเคลื่อนที่เริ่มต้นและหยุดเคลื่อนที่อย่างแม่นยำ ในตำแหน่งที่ต้องการ สามารถปรับเปลี่ยนระดับความเร็วได้อย่างทันทีทันใด และปรับความเร็วตามสภาวะต่างๆ ได้ตามต้องการ AC หมายถึงแหล่งจ่ายไฟกระแสสลับ ดังนั้น AC Servo จะใช้ควบคุมมอเตอร์กระแสสลับ อุตสาหกรรมการผลิตมีการทำงานที่เป็นแบบอัตโนมัติมากขึ้นเรื่อยๆ ด้วยการปรับใช้เทคโนโลยีระบบอัตโนมัติในโรงงาน FA กระบวนการต่างๆ ในโรงงานมีการทำงานในลักษณะที่เป็นระบบอัตโนมัติเต็มแบบรูปแบบ โดยที่ไม่ต้องการการสั่งงานโดยมนุษย์เลย ด้วยการนำ FA devices เข้ามาใช้ในกระบวนการทำงาน ซึ่งช่วยลดต้นทุนและยังเพิ่มประสิทธิภาพความปลอดภัยและคุณภาพ โดยเฉพาะ AC Servo เป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งในกระบวนการผลิต เนื่องจากมีความสามารถในการควบคุมอุปกรณ์ที่ใช้ความเร็วสูงได้อย่างแม่นยำ หลักสูตรนี้จะครอบคลุมบทบาทที่แท้จริงของ AC Servo และกระบวนการทำงานเพื่อควบคุมอุปกรณ์ต่างๆ ตอนนี้เรามาเริ่มต้นเรียนรู้เกี่ยวกับ AC Servo พร้อมกันนะคะ หลักสูตรนี้จะแบ่งออกเป็น 5 หมวดหลัก บทที่ 1 พื้นฐานของ AC Servo บทที่ 2 รูปแบบและแนวคิดการทำงานของ AC Servo บทที่ 3 การควบคุม AC Servo โดยละเอียดยิ่งขึ้น บทที่ 4 ข้อควรระวังในการใช้งานและการบำรุงรักษา บทที่ 5 การแนะนำ Mill Servo J4 เราเริ่มจากบทที่ 1 กันเลยค่ะ